สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังปูเป้นะครับผม ตอนนี้เราก็จะทำพิธีตัดขนหางช้างให้กับปูเป้ครับ แก้เคล็ดครับ ตอนนี้พ่อกำลังขอขมานะครับผมนะครับ ขอขมาช้างก่อนที่จะตัดขนหางนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม อ่ะ
เอ้ย เอา นี่
เอา
นี่นะคะ ก็คือหยอดนะคะ หยอดเหล้านะคะ
เอานี่
ตอนนี้ก็ยังไม่ยอมนะคะ เป็นครั้งแรกด้วย
ตัดจับจำเลย
จับมันดอก
เออ ตัดแต่มันบ่เข้าดอก ไปไป เออ เออ อุ้ย กระเด็นลงไปแล้ว
เปลี่ยนนะคะ เอาเป็นคุนะคะ โอ้ หาง
เอา
นี่ครับ
เอา
นี่คือวางไว้
ดูนะคะ ว่าแรงของนาง ดูดูดู
อุ้ย
ทำคนนะคะ
พุ่งไปพุ่นมาละ จับคุขึ้นมา เอา
เดี๋ยวตัดผมใหม่นะคะ ให้ยาวนะคะเพราะว่าปูเป้ชอบดึงนะคะ
ตัดผมให้สวยๆ
เราต้องแก้เคล็ดนะคะแม่ๆ โอ้ย
โอ้ย ขี้ด้วยนะ
มึงมันขี้อะไร
<laughs> ต้องใส่กลัว
กลัว ไม่เจ็บหรอกปูเป้ ขี้ใส่คนแล้ว
ขี้แตกด้วย
ถ้าเขากลัวเขาจะขี้ใช่ไหมพ่อโน
ใช่
ขี้ใส่หัวคน
โอ้ ขี้ทั้งขี้ทั้งเยี่ยว ถ่ายออกมาแล้วจ้า กลัวค่ะ
จะได้แต่งขนให้สวย
ๆ ไม่เจ็บนะคะ แม่ๆ งดดราม่าด้วยจ้า ตัดขนก็เหมือนตัดผมนะคะ ไม่เจ็บนะคะ ก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆ นะคะ คือปูเป้ไม่เคยยาวสักทีนะคะ เพราะว่าเขาดึงออกเอง
เอา
เราก็เลยต้องตัดให้น้อง ตัดให้น้องลืมนะคะ
เอานี่
แก้เคล็ด แก้เคล็ดครับเดี๋ยวจะมีหางยาวๆ
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าหางยาว
เอาจับ
ยาวประมาณนี้ปุ๊บเขาก็ดึงออกนะคะ นี่ประมาณนี้เขาก็จะดึงออกเลย
นี่มา น้องรักมายืนวะ
เอา เช็คแล้วจะไล่ไปนี้เนาะ
เออ
มา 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 เอา
เอา
ดิ้นนะคะ จากอยู่ตรงนู้น
เอานิ่งสาว เอานิ่ง เอา
กลัว
สาวนิ่งสาว เออ เฮานิ่ง เออ เออ เฮา เฮา
แก้เคล็ด หางงอกเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ
เอา กระเด็นหมดแล้ว สาวนิ่ง เฮา เฮา
กระเด็นหมดแล้ว
เอาสาวนิ่งสาว เอา สาว
โอ้ เหี่ย
เอา
กลัว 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 ไม่เป็นไรหรอก ตัดแก้เคล็ดให้ขนยาวๆ จะได้ฝากแม่ๆ FC หางงอกเยอะมากๆ เลยนะคะ
หางหลายอยู่นะ
หางเยอะอยู่ ถ้าได้ก็จะประมาณหลายร้อยอยู่ นี่นะคะ กระเด็นกระดอนหมดแล้วค่ะแม่ๆ โอ้โอ้
เดี๋ยว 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 เอาสวยๆ ก่อน เอา ตัดง่ายอยู่ ผมละ เดี๋ยว เดี๋ยว
เอิ้นโดมปกรณ์บ่ได้จิ
มานี่ มานี่ เอามา เอามา เอามาอีก เอามาอีก คู่ไหม เออ แต่งให้สวยๆ ก่อน แก้เคล็ด เอา
สวยแล้ว
โอเคแล้ว
อาบน้ำก่อน
นี่นะคะแม่
อ้าว
ดมมึงหัวไว้ ขี้สั่น ลูกออกมา
ตอนนี้ควาญโนก็กำลังหาแชมพูนะคะ มาขัดให้น้องนะคะ เขาก็ทำความสะอาดนะคะ แปรงทำความสะอาดหาง
เอา
ดูดูดู จะทำง่ายไหม โอ้ เอา โอ้ โอ้ <laughs> กลัว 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 กลัวทุกอย่างเลย นี่ค่ะ ทำความสะอาด ทำความสะอาด คันไหม เออ
งามเลย ตัดแล้วก็งามเลย
โอ้
แล้วก็สวยนะครับ
ตัดแล้วก็สวยนะคะ เสมอปลายเสมอต้น ดูดูดู นางกลัว มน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  กลัวเจ็บ ไม่เคยทำ
ฆ่าเชื้อรา
ทำเป็นอะไรคะ ควาโน ทำเพื่ออะไร
ฆ่าเชื้อรา
ฆ่าเชื้อรา ขัดเพื่ออะไรควาโน
ขัดเพื่อทำความสะอาดครับ เผื่อน้องเป็นเชื้อราครับผม เพราะว่าปูเป้คันครับ ก็เลยหลกถอนหางครับ
ตัด
ตัด ก็เลยตัดออก
อ๋อ ครับ ประมาณ
เพื่อที่จะให้เกิดมาเสมอกันนะครับ
คล้ายๆ ว่าเขาคันแล้วเขาก็ถอนออกนะคะแม่ๆ เหมือนถอนผมถอนอะไรออก และทีนี้เราก็ต้องแก้เคล็ดด้วยการตัดหางนะคะ ตัดหางให้หางที่สั้นให้มันเสมอกันและยาวพร้อมกันนะคะ นี่นะคะ ดูดู โอ้ย ม้วนหางไว้ ดูดูดู กลัว
ย้านน้ำ
ย้านน้ำ ช้างย้านน้ำ ไม่ได้ชอบนะคะ กลัว กลัวเปียก กลัวหนาว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องปูเป้ของเรากันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณการติดตามนะคะ การรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ